ປາ.
ກ່ຽວກະປ໋ອງປາ.
ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກເຮົາຢາກກິນເຂົ້າຢູ່ຮະ ເຮົາຂຶ້ນ.
ເອົາ ໜັກໆ ໄປ ໂອ້ຍ ຫົວກະຕຳ. ລອງເບິ່ງຫາ ລອງເບິ່ງ ລອງໃສ່ລູກເບິ່ງຫາ. ຮຶບ ເດ້ເດ້ ຈ້າເອ ເບິ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເບິ່ງເອີຍ.
ຢ້ານ.
ຢ້ານບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍຢ້ານ.
ຈ້າເອ ຈ້າເອ ມັກບໍ່? ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຟ້າຝົນສະໜົນທ່າກະໜ່ຳຫວັ່ນໄຫວ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າມືດ ຍັງບໍ່ສ່ວງບໍ່ເຊົາ ຍັງບໍ່ເອື້ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວ ພາຍຸມາແຕ່ຫວຽດນາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຖາມທາງແມ່ຄ້າຫວຽດນາມມື້ເຊົ້ານີ້ວ່າ ໂອ້ຍ ຄົນເສຍຊີວິດຫຼາຍ ຍ້ອນພາຍຸຖະຫຼົ່ມ ພາຍຸຝົນ ພາຍຸລົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວບຸນ ສາລະວັນມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ທີ່ບ້ານດົງສະຫວັນເນາະ. ຈາກດົງສະຫວັນຈຸດບ່າວບຸນຢືນນີ້ ໄປຫາບ້ານນ້ອງແຊ ແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງກະປະມານ 1 ກິໂລໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄກ. ແຕ່ວ່າບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດເດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈ້າແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈັ່ງໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໄປຫາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງຕື່ມອີກກ່ອນ. ຈັກຊິຢູ່ກິນຈັ່ງໃດບາດນີ້ເນາະ ທັງແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ໄປຊົນໄປເຊົາຢູ່ໃສເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຕາຮູ້ໂຕນລາວແທ້ນີ້ເນາະ. ຄິດພາບເຫັນເຮືອນຊານລາວກະ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກຄິດເຫັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວບຸນຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງນຳກັນຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຊິເຂົ້າໄປໄດ້ບໍ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້ເນາະ. ໂດຍ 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 ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນທ່ຽງໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນນີ້ 12 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ 12 ໂມງກາງເວັນ ຫຼືວ່າທ່ຽງເວັນ. ແຕ່ວ່າບັນຍາກາດນີ້ ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ມາຢືນຢູ່ທີ່ຮ້ານແມ່ຄ້າອາລົມດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດໃຫ້ກະໜ່ຳຫວັ່ນໄຫວມາ. ໂອ້ຍ ໂອ້ อ้าว พี่น้องเอ้ย เป็นภาพบรรยากาศฝนตกปอย บ่แม่นปอยเด้พี่น้อง คำว่าปอยนี่ใช้บ่ได้แล้ว แฮงขึ้นกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ทางบุญ สาละวันบุกมาพี่น้องเอ้ย ตามคำขอ FC มาเบิ่งก่อนพี่น้อง มีคนอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือบ่เห็นเกิบ คือบ่เห็นหยังจอดอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย พากันอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ส้นอยู่แบบใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางบุญมื้อนี้สิเข้ามาหาพร้อมด้วยสายฝนพี่น้องเอ้ย ฮอดจอดอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน เปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ร่มก็บ่มีเนาะ ไปหาถามซื้อร่มก็มีแต่ร่มน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เอาซ้ำเนาะ เปียกกระจุกกระจอดอยู่บาดนี้ โอ้ย พากันอยู่จังใดเด้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก่อนเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศสายฝน แฮงคักขนาดเนาะ เพิ่นอยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ย เปียกเบิดแล้วข่อยนี่ <laughs> อ้าว อยู่เฮือนอยู่บ่ อยู่เฮือนอยู่บ่ <laughs> อยู่จังใดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ร่มก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มันกระเทินได้มาแล้วสิถ้าฝนจนหยุดนี่ก็บ่ได้ได้พี่น้องเนาะ บ่าวบุญก็บ่แม่นหยังดอก จะเข้ามาหาน้องเพิ่น เราอยากมาถามเนาะ จะได้สบายนี่พี่น้องเอ้ย จักเราอยู่เฮือนอยู่บ่หรือจังใด โอ้ เพิ่นย้านแต่เฮือนลาวนี่ยุบลงนี่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงนี่ โอ้ มุงคุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน โอ้โธ่ กอดจออยู่ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> ตายคักบาดเลย พ่อแซ่ อยู่เฮือนบ่ ฮู้
นั่ง
อยู่เฮือนบ่
เลย
โอ้โธ่
เอาได้ยิน
ใช่ อ๋อ
ไปดี
เปียกหมดแล้วนี่เนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาไม่ได้ยิน เพิ่นตก
เออ อ๋อ
เปียกหมด
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนั้นว่าเพิ่นว่า เวลาฝนตกนี่บ่ได้นอนเลย
เลย
นั่งอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เปียกเบิดเบิ่งบุญกับพี่น้องเอ้ย เปียกเบิด <laughs> เออ ใช้แม่ไม่ใช้ซะ
มุ่นนะ
อ๋อ เมียอยู่เฮือนหลังน่ะบ่
เลย
เฮือนน่ะบ่าวเจ้าน่ะบ่
เลย
เออโดยพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้องก็ตัดมาอีกบาทนี่ โอ้ เสียดโทรศัพท์ก่อนพี่น้องโทรศัพท์ถึกน้ำ เออบ่ได้ยินแล้วเนาะ
เลย
เสียงฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ข่อยก็ลุยมาเลย เอาสบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
สบายดีป๊อ
เปียกหมด
มีหยังคุมไว้นี่กะ เข่าบ่
บ่แม่น นี่
ฮะ
ผมนี่
โฮมมี หมอนก็มีแล้วเนาะ
เลย ผมมาเปียก
โอ้มันยังเหมือนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
มันเปียก
เออ บ่อีหล่ะ
เลย
หนาวบ่ฮะ พาลูกกอดลูกอยู่พี่น้องเอ้ย เวลาลมมาแห้งๆนี่เจ้ายังอยู่นี่อยู่บ่
ลูกเฮากินข้าว
บ่เวลาลมมาแห้งๆน่ะไปอยู่เฮือนคนอื่นก่อนเด้อ
เลย
เวลาลมมาย่านเฮือนเจ้าล่มเด้อ
เลย
บ่ต้องอยู่นี่นะ
เลย
เออ ข้อยคิดว่าเจ้าบ่อยู่นี่ได้นี่นะ มันว่าอยู่นี่พอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวกับหยัง
กินข้าวตำปงปลา
เกี่ยวกับปองปลา
โอ้ย
โอ้ โดพี่น้องเอ้ย
ลูกหาอยากกินข้าวอยู่ฮะ เฮา ขึ้น
เออ ลูกอยากกินข้าว
เลย
โอ้ บ่น้องซา <laughs> โอ้ ทุแล้วทางนี้เนาะ นบมือทุแล้ว
<laughs>
โอ้ เมื่อคืนนี่ก็ตกแบบนี้บ่
โดย
ฝนตกแบบนี้บ่คืนนี่
ฝนตกมื้อนี้
ตกมื้อนี้บ่
มื้อนี้
โอ้
ฝนตกแฮง
มื้อนี้ตกแฮงกว่าหมู่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
เปียกหมดเนี่ย
เปียกเบิดเลย
<laughs>
นี่ บ่อนจูฟืนจูไฟ นี่ อ๋อ อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ มันหักไปแล้วนี่เนาะ โอ้ มันหยดเบิดนี่ เปียกเบิดนี่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พร้อมด้วยสายฝน ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ยินเสียงแน่ เสียงอาจจะเบาแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไมค์บ่าวบุญเสียแล้ว ถืกน้ำมันตายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ หนาวบ่ หาน้องซา หนาวบ่ โอ้ย ตุ่มกระจอดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีคันจ้องบ่
บ่มี
โอ้ บุญก็หาซื้ออยู่เมื่อกี้นี่ มันมีแต่อันน้อย เลยบ่ได้ซื้อมา พี่น้องเอ้ย <laughs> จื่อน้าบ่าวอยู่บ่ จื่อข่อยอยู่บ่
จื่อ บ่าวบุญ
บ่าวบุญเนาะ
โดย
บ่าวบุญหยัง
บ่าวบุญทอง
บ่าวบุญสาละวัน
บ่าวบุญสาละวัน <laughs> ลืม
โดย มีไผแน่มาหาเจ้า เอาข้าวของมาให้นี่ มีคนเอามาให้บ่ บ่าวเบลลี่บ่
บ่าวเบลลี่
เออ เพิ่นเอาหยังแน่มาให้
ให้เครื่อง
ให้เครื่อง
โดย
เสื้อผ้าเนาะ
โดย
เสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องเอ้ย ข้าวได้ยังบ่ข้าว
ยัง
เออ ข้าวยังหลายอยู่เนาะ
เฮาก็เจ้าให้เงินเฮาติ เจ้าให้เงินอันเฮายังซื้อข้าว
เออ เจ้าเอาเงินของข่อยที่ให้เจ้า เจ้าเอาไปซื้อข้าว เออ ซื้อมาจักโล
เอามาจักโล หาบ่ฮู้
กระสอบหนึ่งบ่ โอ้ โอเค โอเคซะ พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบุญมามื้อนี้กะบ่ได้ซื้อข้าวมา เพราะว่าบุญเห็นอยู่มื้อนั้นในคลิปว่าเพิ่นซื้อข้าวมาอยู่เนาะ ไว้เจ้าเบิดข้าวกระสอบนี่เด้อ แล้วบ่าวบุญนี่สิซื้อข้าวมาให้เจ้าอีก มีทางแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศ ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งคลิป เบิ่งเห็นครอบครัวเจ้า เพิ่นก็เลยอีต้น เพิ่นก็เลยให้เงินบ่าวบุญนี่ซื้อข้าวให้เจ้า ແຕ່ວ່າບ່າວບຸນຍັງບໍ່ຊື້ມາ
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຖ້າຊື້ມາອີກ ຢ້ານເຮືອນເຈົ້າຫັກ.
ໂດຍ.
ມັນໜັກເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ເປັນຫວັດເປັນໄອລະບາດນີ້. ໄວ້ມື້ໜ້າບ່າວບຸນຊິຊື້ມາໃຫ້ອີກ ຖ້າເບິດໂຕນີ້ກ່ອນ. ແລ້ວກະຜ້າຫົ່ມມີບໍ່?
ມີ
ຜ້າຫົ່ມມີສ່ຳນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ບ່າວບຸນຊື້ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້ສອງຜືນເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກນອນບໍ່ນີ້?
ນອນແລ້ວ.
ນອນແລ້ວຫວາ? ນ້ອງຊາ ຈັບມືແດ່. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຈັບມືກັນ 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 ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ ຕຸ້ຍ. ແກ້ມມັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກ້ມມັນນະ.
ໄປເບິ່ງບົນ.
ຮະ?
ລູກເຮົາຢາກໄປເບິ່ງບົນ ເບິ່ງບົນຊິງເຮືອ.
ອໍ ບໍ່
ຢາກໄປເບິ່ງ.
ຝົນຕົກເນາະ. ຢາກໄປເບິ່ງບຸນ ຝົນຕົກຊ້ຳ ໄປບໍ່ໄດ້. ວ້າ ງາມແທ້ນີ້ ວ່າ ງາມບໍ່? ເບິດແລ້ວບໍ່ ຂະໜົມເຈົ້າເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງຢູ່.
ໃຫ້.
ໝາກພິກ ປາແດກ ແປ້ງນົວ ມີຢູ່ບໍ່?
ມີແລ້ວ ເປັນຫາຊື້ເງິນເຈົ້າ.
ປາແດກເດ້?
ປາແດກບໍ່ມີ.
ປາແດກບໍ່ມີ ດຽວບຸນຊື້ມາໃຫ້. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບຸນຊື້ມາບໍ່ຄົບ ພີ່ນ້ອງ. ທາງແມ່ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ຊື້ປາແດກນຳແດ່ເນາະ. ບໍ່ບຸນບໍ່ໄດ້ຊື້ມາຊ້ຳ ຊື້ແຕ່ພວກເສື້ອຜ້າ ຢູ່ລົດພຸ້ນເນາະ. ຈັກໜ່ອຍຊິແຂ່ງຝົນໄປເອົາອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ຄື
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ເຈົ້າມາ ຝົນຕົກ.
ບໍ່ຫາກະຢ່າ ມັນລຳບາກເດີ. ຢູ່ເອົາລູກນີ້ຊະ. ໄປແລ້ວມັນຝົນຕົກນັ້ນ ມັນມີຄົນເອົາລູກເອົາເຕົ້າ. ທາງລຸ່ມກໍຂໍອະນຸຍາດພີ່ນ້ອງ ມັນບວມນ້ຳເນາະ. ບ່າວບຸນນະ ຊື້ເຄື່ອງມາໃຫ້ເດີ. ດຽວບຸນຊິໄປເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ກ່ອນເດີ. ມີປາກະປ໋ອງ ປາກະປ໋ອງເບິດແລ້ວບໍ່? ເບິດແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວເນາະ. <laughs> ປາກະປ໋ອງ ແລ້ວກໍມີ ແລ້ວກໍເສື້ອຜ້າເນາະ. ໂອ້ຍ ຢາກໄປເອົາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກລະບັດນີ້ເນາະ.
ມີພາຍຸມາ.
ພາຍຸມາ ແມ່ນ.
โอ้ มันก็สั่นสิตายแล้วพี่น้องเอ้ย ถืกน้ำ เช็ด โอ้ เรียบร้อย โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปยามฝนเป็นแบบนี้แหละ ไม้กันสั่นข้อยถืกน้ำตายแล้ว <laughs> แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง โอ้ย เช็ดเอาจั่งได้เนาะ เอาตั้งใจฟังเด้อ บ่าวบุญมามื้อนี้สิมาแจ้งข่าวดี ฮู้แล้วบ่ว่าข่าวดีหยัง ฮู้อยู่บ่
เฮาบ่ฮู้หยัง
ฮะ
เฮาบ่ฮู้
บ่ฮู้หยังวะ
โดย
<laughs> บ่าวบุญมามื้อนี้ บ่าวบุญอยากแจ้งข่าวดีเจ้า มีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้เจ้า เอาบ่
เอา
ฮะ
เอา
เอาบ่
โดย
เออ สิได้มีเฮือนอยู่ เฮือนงาม บ่ต้องหลบฝน บ่ต้องหลบแดดอีกแล้ว เนาะ
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ ดีใจ
ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ
ใช่ ต้องมา
เพิ่นอยู่มาละย้านเนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีสิเฮ็ดเฮือนให้เจ้าน่ะ แต่ว่าเพิ่นอยากฮู้ว่าดินหม่องนี้น่ะสิปลูกเฮือนได้บ่
ถามน้าบ่าว
ถามน้าบ่าวเนาะ
ถามน้าบ่าวก่อน
โดย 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 พี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้าบ่าวตอนนี้น่ะ เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้กันสั่นตายแล้วอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้น้าบ่าวบ่อยู่เนาะ แต่จั่งค่อยไปหาน้าบ่าวเนาะ ถ้าเพิ่นมาก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้น่ะ บ่าวบุญมาแจ้งข่าวดีเจ้าก่อน ผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ เฮ็ดอยู่นี่น่ะได้บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ
ถามน้าบ่าวก่อน
ถามน้าบ่าวก่อนเนาะ เฮ้ย โห สิได้เฮือนงามอยู่แหละเด้อ ยินบ่ ฝรั่งน้อยเอ้ย น้องซ่า <laughs> โดย โดย โอเคซะ เดี๋ยวบุญลงไปเอาเครื่องของให้ก่อนเด้อ จักหน่อยมาเลือกเบิ่งนำกันเนาะ ทั้งตู้แม่ไปใช้ซะ อยู่พุ่นบ่ เออ โดย โดย บ่เป็นหยัง เพิ่นหลบฝนอยู่พุ่นแหละเนาะ โอ้ย พี่น้อง โอเค เดี๋ยวบุญไปเอาเครื่องก่อนเด้อ ถ้าก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ รถก็จอดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ไม้กะตาย ไม้กะตายบาดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันถืกน้ำบ่ได้ เป็นเครื่องไฟฟ้าเด้ ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ໄປເອົາເຄື່ອງກ່ອນບັດນີ້. ເຈົ້າບໍ່ໄປກະຢ່າເດີ ຖ້າຢູ່ນີ້ເດີ. ຂ້ອຍປຽກກະຢ່າມັນ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮະ?
ໄປ ເຈົ້າປຽກເອີຍນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເອົາເຄື່ອງໃຫ້ເພິ່ນ. ຖ້າໃຫ້ຝົນຢຸດ ມັນຊິບໍ່ຢຸດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ຢຸດເບິດມື້ແນ່ນອນເນາະ. ໂອ້ຍ ຊິມາຖືກ ໂອ້ຍ ຢ້ານຊານຫັກປານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຶບ ອຶບ ໂອ້ຍ ດຽວເຄື່ອງກ່ອນ. ພີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ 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 ໄປ. ໂອ້ ອາການກໍເລີ່ມບໍ່ຄ່ອຍດີລະ ບ່າວບຸນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີອາການລະ ເປັນຫວັດ ເລີ່ມໄອເລີ່ມຫຍັງລະບາດນີ້. ໂອ້ ບໍ່ຊື້ເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ້າຊື້ເຄື່ອງຂອງມາຫຼາຍກວ່ານີ້ນີ້ ເຮືອນລາວຊິບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ເນາະ. ບ່າວບຸນກໍເລີຍໂຈະກ່ອນ ເອົາສິ່ງທີ່ມັນຈຳເປັນກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ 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 ໂອ້ ສຸດໆ ພີ່ນ້ອງ ສຸດໆ. ໂອ້ຍ ມາບໍ່ຖືກມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກມື້ພາຍຸເຂົ້າ. ແຕ່ເຮັດຈັ່ງໃດຊະເນາະ ຖ້າເຮົາຊິຖ້າແຕ່ຝົນຢຸດ ມັນກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົງຈຳເປັນແຫຼະເນາະ. ອຶບ ເອີ ອຶບ ໂອ້ ເອົາ ໜັກໆ ໄປ ໂອ້ຍ ຫົວກະຕຳ ອໍ ປຽກ
ປຽກໝົດ
ປຽກເບິດ
ໜາວເວີຍ ປຽກ.
ແກະ ນີ້ເຄື່ອງຂອງນີ້ ເຕັມເລີຍນີ້. ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງແດ່? ອັນນີ້ກິນເບິດແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່?
ໝົດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວ. ມີໄວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໜຶ່ງແກັດ. ແລ້ວກະປ໋ອງປາ ໂດຍ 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 ແລ້ວກະປ໋ອງປາເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ດຽວເພິ່ນແກະອອກມາກ່ອນ.
ອັນນີ້ຂອງກິນ ຂອງກິນສຸກ ມີໄຂ່ ມີຊີ້ນແຫ້ງ ມີເຂົ້າໜຽວເດີ ເອົາໄວ້ປ້ອນລູກເດີ. ແລ້ວກະອັນນີ້ ລອງເບິ່ງຫາ ລອງເບິ່ງ ລອງໃສ່ລູກເບິ່ງຫາ ຮຶບ ງາມແທ້ນີ້ ບໍ່ ເວລາຝົນຕົກກັນນີ້ ເອົາໝວກໃສ່ຫົວລູກໄວ້ເດີ ມັນອາຍຝົນຊິຖືກຫົວລູກ ມັນຊິບໍ່ສະບາຍເດີ. ແລ້ວກໍໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ. ອັນນີ້ຂະໜົມເນາະ ຂະໜົມໄວ້ນີ້ກ່ອນ. ແລ້ວກະນີ້ ມີແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ລອງໃສ່ເບິ່ງ ໃຫຍ່ໂພດບໍ່ຈັກ.
ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ <laughs> ພໍດີແລ້ວ ເອົາໄວ້ເພື່ອລາວໃຫຍ່ເນາະ. ເພາະວ່າລາວຍັງຍ່າງບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້.
ຍ່າງໄດ້ແລ້ວບໍ່? ໂອເຄ ອີກປະມານ 4-5 ເດືອນກໍໃສ່ໄດ້ແລ້ວນະ. ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ເກີບເຈົ້າ ເກີບ ເອົາໄວ້ປ່ຽນ. ໂອ້ ໂອ້ ອັນນີ້ເກີບແມ່ເດີ ເກີບແມ່ເຈົ້າ. ອັນນີ້ຂະໜົມເນາະ ເອົາໄວ້ ຂະໜົມໄວ້ກ່ອນ. ແລ້ວກະຜ້າຫົ່ມ ນີ້ເດີ ຜ້າຫົ່ມ ຜ້າຫົ່ມສອງຜືນເດີ. ບຸນຊື້ມາໃຫ້ ຜ້າຫົ່ມສອງຜືນ. ມຸ້ງມີບໍ່ມຸ້ງນະ?
ບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ມຸ້ງເກົ່ານະບໍ່? ອັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສີດຽວກັນຊ້ຳນີ້ເນາະ. <laughs> ຊື້ມຸ້ງມາອີກເນາະ ໜຶ່ງຜືນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງແປັບໜຶ່ງເດີ. ໂອ້ຍ ເດ້ເດ້ ຈ້າເອ ເບິ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄົນເບິ່ງເອີຍ.
ຢ້ານ
ຢ້ານບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍຢ້ານ.
ຈ້າເອ ຈ້າເອ ມັກບໍ່? ມັກບໍ່? ເອົາບໍ່? ມັກບໍ່? ກຸມເອົາ ເອົາ ເພິ່ນຫອມບໍ່? ຫອມ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມໃຫຍ່ເລີຍ. ເອົາ ຖືເອົານີ້ເດີ. ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ຫຼິ້ນໃຫຍ່ເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເປັນເສື້ອຜ້າເດີນີ້ເດີ. ນີ້ເສື້ອຜ້າໜ້າແພ ວຸ້ນຊື້ມາໃຫ້ຊຸດໃໝ່ໆເລີຍເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນພວກສົ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດ ສົ້ງເສື້ອເດີ. ແລ້ວກໍຂອງເຈົ້າກໍມີນີ້ นี่ของเจ้านี่ เห็นเจ้าใส่แຕ່ໂຕເກົ່າສີເຫຼືອງນະ ໃສ່ໂຕນີ້ນຳແດ່ເນາະ. ລອງສົບໃສ່ເບິ່ງ ເຈົ້າລອງສົບໃສ່ເບິ່ງ ລອງເບິ່ງຫາໄດ້ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເສື້ອທາງແມ່ເຈົ້າກໍມີນີ້ ຂອງແມ່ເຈົ້າເດີ ນີ້ຂອງແມ່ເຈົ້າ. ລອງເບິ່ງ ພໍດີບໍ່? ເອົາໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຂອງໄວ້ຂອງມ່ວນ ນີ້ເສື້ອຜ້າຢູ່ນີ້ເດີ. ອັນນີ້ຕຸກກະຕານ້ອງຊາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຊະເນາະ ຮຽບຮ້ອຍ. ແມ່ເພິ່ນບອກວ່າຢາກໃຫ້ຊື້ເຂົ້າມານຳແດ່ ແຕ່ວ່າບຸນເອົາໄວ້ກ່ອນເນາະ ມື້ໜ້າບຸນຊິຊື້ມາໃຫ້ ເພາະວ່າເອົາມາໄວ້ຫຼາຍນີ້ຢ້ານມັນຫັກ ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນລາວນີ້ເນາະ. ໄວ້ໄດ້ເຮັດເຮືອນດີເຮືອນງາມ ຢາກເອົາມາເນາະ. ແລ້ວວ່າຖ້າເບິດໂຕນີ້ກ່ອນ ຈັ່ງຊື້ມາໃໝ່ເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານນີ້ ມີແຕ່ບຸນຊິໄປຖາມບາດນີ້ເນາະ ໄປເຮືອນນ້າບ່າວເນາະ ບໍ່ຮູ້ລາວມາແລ້ວບໍ່ປານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ດຽວໄປຖາມເພິ່ນພີ່ນ້ອງນຳກັນເນາະ. ມີແຕ່ຄລິບນີ້ບ່າວບຸນມາມອບ ແລ້ວກໍມາແຈ້ງຂ່າວດີໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງນະຄັບ ໄດ້ຮູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍລໍຖ້ານ້າບ່າວເພິ່ນມາອີກຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວກໍໄປຫາທາງນ້າບ່າວເພິ່ນ ໂອ້ລົມກັນວ່າຊິເປັນແບບໃດເນາະ ວ່າຊິສາມາດເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ນີ້ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິຂາຍຈັ່ງໃດບໍ່ ຕ້ອງໄປຖາມເບິ່ງເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ເຄື່ອງທັງໝົດທັງມວນນີ້ເນາະ ຢາກໃຫ້ນ້ອງແຊ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບໃຈທາງແມ່ໃຈດີ
ທາງແມ່ໃຈດີ
ເພິ່ນເປັນຄົນໄທ
ເພິ່ນເປັນຄົນໄທ
ເພິ່ນຢູ່ປະເທດອອສເຕຣຍ.
ໂອ້ໂຫ
ລອງເວົ້າເບິ່ງ ອອສເຕຣຍ.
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 ເພິ່ນຢູ່ປະເທດອອສເຕຣຍເດີ. ບ່າວບຸນກໍຊິເວົ້າຖືກເວົ້າຜິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳແດ່. ໂອເຄເນາະ ມີແຕ່ໃຫ້ເຈົ້າຮັກສາສິ່ງຂອງນີ້ໄວ້ເດີ. ແລ້ວຈັກໜ່ອຍຈັ່ງໄປເຮືອນຖາມເບິ່ງນ້າບ່າວນຳກັນເຈົ້າເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ເກັບໄວ້ເດີ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄປໂອ້ລົມທາງນ້າບ່າວເພິ່ນກ່ອນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດຕໍ່ ຈະເອົາແບບໃດແດ່ເນາະ. ປຽກເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເກັບໄວ້ດີໆເດີ. ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ບຸນເມືອກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ. ບຸນໄປທາງເຮືອນນ້າບ່າວເຈົ້າກ່ອນເນາະ ດຽວຈັກໜ່ອຍຊິມີທາງ ທີມງານໝູ່ຂອງຂ້ອຍຊິມາຫາເຈົ້າເດີ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີ FC ແດ່. ໂດຍ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ FC.
ຂອບຄຸນເດີ FC.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ທີ່ຮັກແພງລູກ.
ທີ່ຮັກແພງລູກ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ໃສ່ບ່ວງໃຫ້ລູກເດີ. ໄປ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວບຸນຈະໄປຖາມເບິ່ງທາງໃນອີກກ່ອນເນາະ. ຖ້ານ້າບ່າວລາວມາກ່ອນ. ປຶບ ປຶບ ນີ້ ທາງບ່າວບຸນບ້ານປ່າກໍມາແລ້ວ. ສະບາຍດີບ່າວບຸນ ເປັນຈັ່ງໃດ? ໂອ້ ປຽກໄປລະຂ້ອຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໄມ້ກໍສັ່ນກະຕາຍແຫຼະ.
ຕາຍແລ້ວບໍ່?
ຖືກຝົນ
ຂ້ອຍຄືກັນນະ ໃກ້ແລ້ວ
ສັ່ນລັດແຫຼະ. ພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກຳລັງຢູ່ເຮືອນ. ອັນນີ້ເຮືອນແມ່ຮ້າງລູກໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ຮ້າງລູກໜຶ່ງບໍ່?
ນ້ອງແຊ.
ນ້ອງແຊ.
ໂດຍ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງເຮືອນຊານເພິ່ນແດ່ນະ. ແຕ່ວ່າເຈົ້ານ້ຳໜັກນັ້ນ ລະຕ້ອງລະວັງເດີ ຢ່າຂຶ້ນດົນໄດ໋.
ບໍ່ປານກັນ.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄເນາະ ບຸນເນາະ. ໂດຍ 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 ໄປຊະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບຸນຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ໄປຍັງແມ່ໃຈດີເນາະ ເພິ່ນຢູ່ປະເທດອອສເຕຣເລຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ບຸນທົງຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໃຫ້ທາງລູກມາທາບທາມຖາມໄຖ່ເນາະ ເລື່ອງເຮັດເຮືອນເຮັດຊານ ດິນດອນຕອນຫຍ້າຂອງນ້ອງແຊ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຖ້າທາງນ້າບ່າວເພິ່ນມາກ່ອນ ເພິ່ນຍັງໄປສວນ ໄປໄຮ່ໄປສວນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວຈັ່ງພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ບຸນຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລະວັງຫັກເດີ ໄປເລີຍ ຈັ່ງວ່າແລ້ວ ລະວັງເດີ. ບ່າວບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນໄປແລ້ວ.